ค่ะมาดูหลักเกณฑ์การคำนวณนะคะ การคำนวณ โจทย์นะคะที่มีเครื่องหมายบวกลบคูณหารหรือเลขยกกำลังนะคะโดยที่ข้อนั้นนะคะไม่มีวงเล็บ นะคะ วิธีการก็คือนักเรียนจะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะคะขึ้นอยู่กับความสำคัญของมันเนาะความสำคัญของมันมีดังนี้ความสำคัญอันดับที่1ก็คือถ้ามันไม่มีวงเล็บนะ นักเรียนก็ทำเลขยกกำลังก่อนนะคะแต่ถ้ามียกกำลังหรือไม่มียกกำลังนะคะถ้ามีเลขยกกำลังทำเลขยกกำลังให้เสร็จนะคะจากนั้น ไปทำการคูณการหารนะคะเป็นลำดับต่อไป สุดท้ายเลยลำดับที่มีความสำคัญน้อยที่สุดก็คือการบวกการลบก็คือให้ทำหลังสุด นะคะก็เลยเรียงลำดับได้ดังนี้1ถ้ามีวงเล็บนะคะให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ2ความสำคัญรองลงมาก็คือเลขยกกำลังนะเลขยกกำลัง ลำดับที่3ก็คือคูณหารนั่นเองนะคะลำดับความสำคัญสุดท้ายก็คือบวกกับลบนะคะเอาไว้ทำทีหลังสุดเลย หลังจากนั้นนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่1นะคะตัวอย่างข้อที่1ถ้าเจอแบบนี้ให้นักเรียนทำเลขยกกำลังก่อนเลยนะคะวงเล็บไม่มีเนาะ1ดูก่อนว่ามีวงเล็บไหมไม่มี มีเลขยกกำลังไหมมีนะคะมี1ตัวเพราะฉะนั้นมันก็คือ5ยกกำลัง2 5ยกกำลัง2หมายถึง5คูณ5 5คูณ5มีค่าเท่ากับ25ค่ะส่วนตัวอื่นนักเรียนเขียนไว้เหมือนเดิมเลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ หลังจากนั้น ทำไงต่อนะคะพอมันไม่มีเลขยกกำลังแล้วเราก็ไปทำคูณกับหารนะคะเป็นลำดับขั้นต่อไป คูณกับหารมีตรงไหนบ้างนะคะก็นี่ไง-9คูณ7แล้วก็หาร3นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำตรงนี้ก่อนนะคะเราต้องทำตรงนี้ก่อน -9คูณ7เป็น-63 -63หาร3ได้-21นะคะก็เลยได้ตัวนี้ออกมา ส่วนตัวอื่นนักเรียนก็ เขียนเหมือนเดิมนะคะ ตัวอื่นเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นโอเคก็เหลือแค่การบวกกับการลบพอการบวกการลบนักเรียนก็สามารถทำจากซ้ายไปขวาได้เลยนะคะ หรือนักเรียนจะแบ่งกลุ่มเป็นจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบก็ได้นะคะ เราเรียนมาแล้วเรื่องนั้นนะเป็นพื้นฐานอ่ะถ้าครูทำจากซ้ายไปขวา25ลบออก21นะคะ25ลบ21ก็เหลือ14 14ลบ15ได้-1 -1ไปเจอ25ได้บวก24นะคะก็เลยตอบ24นั่นเอง ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่ตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2เหมือนเดิมเลยคือดูก่อนว่ามีวงเล็บหรือไม่นะคะซึ่งมันไม่มี มันไม่มีวงเล็บแล้วมันมีเลขยกกำลังไหมมันมีนะคะมันมีเลขยกกำลังก็คือนี่นะคะ3ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นครูก็ต้องเปลี่ยน3ยกกำลัง3นะคะเป็นจำนวนเต็มก่อน3ยกกำลัง3หมายถึง3คูณกัน3ตัวนะคะ3 3เป็น9 9 3 27ก็เลยได้27ออกมานะตัวอื่นก็มีค่าเท่าเดิมนะคะ ตัวอื่นก็เขียนได้เหมือนเดิมก่อนยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นจากนั้นไม่มีเลขยกกำลังแล้วเราก็ไปดูอะไรต่อไป ดูการคูณหารนั่นเองนะคะอันไหนเป็นคูณอันไหนเป็นหารให้ทำตัวนั้นก่อนนะคะเพราะฉะนั้นนี่ไง42หาร2ไงแล้วก็12คูณ27ค่ะ ก็เลยต้องทำตรงนี้ก่อนนะคะการใส่วงเล็บนี้จริงๆนักเรียนไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้นะคะแต่ว่าเขาใส่ให้เราดูว่าเราต้องทำตรงนี้ก่อนนะคะนักเรียนไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่นักเรียนต้องรู้ว่านักเรียนจะต้องทำตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้น ก็หารเลยค่ะ42หาร2ได้21ค่ะก็ได้21เครื่องหมายหรือตัวเลขอื่นๆนักเรียนเขียนเหมือนเดิมนะคะอย่าไปเปลี่ยนมันนะลบ38ก็ลบ38เหมือนเดิมเครื่องหมายลบก็เครื่องหมายลบเหมือนเดิม ในวงเล็บหารได้21ก็เขียน21ลงไปบวก27แล้วก็เครื่องหมายบวกก็เขียนเหมือนเดิม12คูณ27ได้324นะคะการคูณกับการหารเนี่ยทำพร้อมกันได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นลำดับชั้นเดียวกันนะคะมันมีความสัมพันธ์เท่าๆกันนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ สามารถที่จะทำจากซ้ายไปขวาก็ได้หรือนักเรียนจะแบ่งทีมเป็นทีมบวกทีมลบก็ได้นะคะครูลองแบ่งทีมบวกทีมลบแล้วกันทีมลบนะคะมีแต้มอยู่ทั้งหมด59แต้มนะคะนี่ทีมลบก็คือ2ตัวนี้นะคะ ส่วนทีมบวกมีอยู่ทั้งหมด351แต้มนะคะซึ่งจะเห็นว่าทีมบวกนะคะมีแต้มเยอะกว่านะคะเยอะกว่าอยู่292แต้มนั่นเองก็เลยตอบบวก292นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูนะคะแบบฝึกหัด จงหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มนี้นะคะ ก็ดูเลยกวาดตาดูก่อนมีวงเล็บไหมนะคะไม่มีวงเล็บแล้วมีเลขยกกำลังไหมมีนะคะในข้อที่1นี่ไงเลขยกกำลังเพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องเปลี่ยน5ยกกำลัง2นะคะให้เป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะ5ยกกำลัง2ก็คือ5คูณกัน2ตัวซึ่งมีค่าเท่ากับ25นั่นเองนะคะตัวอื่นเขียนไว้เหมือนเดิม จากนั้นอ้าวไม่มีเลขยกกำลังแล้วนะคะทำยังไงล่ะก็ไปดูว่าตัวไหนที่เป็นคูณหารค่ะก็เลือกทำตัวนั้นก่อนคูณหารก็คือนี่ค่ะ27หาร3 25คูณ3ค่ะทำตัวนี้ก่อนนะคะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้แต่ต้องรู้ว่าทำตรงนี้ก่อนนะคะ ทีนี้รู้แล้วว่าจะทำตรงไหนก่อนก็จัดการเลย27หาร3ได้เท่าไหร่คะได้9นะคะ เครื่องหมายบวกเลข14แล้วก็เครื่องหมายลบใส่ไว้เหมือนเดิมเป๊ะอย่าไปเปลี่ยนมัน25คูณ3ค่ะได้75ค่ะ แล้วก็ลบด้วย10เหมือนเดิม จากนั้นทำจากซ้ายไปขวาก็ได้หรือจะแบ่งทีมลบทีมบวกก็ได้นะคะ ถ้าแบ่งทีมลบทีมบวกเนาะทีมบวกค่ะทีมบวกมีอยู่9แต้มแล้วก็14แต้มรวมกันได้23แต้ม ส่วนทีมลบมีอยู่75กับ10รวมเป็น85แต้มนะคะเพราะฉะนั้นทีมไหนชนะไปก็ดูคะแนนนะทีมลบมีแต้มเยอะกว่าก็ตอบลบไปก่อนเลยนะคะ เยอะกว่าทีมบวกอยู่กี่แต้มนะคะก็เยอะกว่าอยู่62แต้มเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบลบ62นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะข้อที่2กวาดตาดูมีเครื่องหมายวงเล็บไหมไม่มีนะคะ แล้วมีเลขยกกำลังไหมไม่มีนะคะ ก็ ต้องมาทำลำดับขั้นต่อไปก็คือคูณหารนั่นเองนะคะคูณหารอยู่ตรงไหนล่ะอ้าวนี่ไงคูณหารอยู่ตรงนี้ นะคะแปลว่าหนูจะต้องทำตรงนี้ก่อนนี่ไงคูณกับหารเนี่ยติดกันเลยนะคะ3ตัวนี้นะคะต้องทำก่อนนะคะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้ อ่ะแต่ว่ารู้แล้วว่าฉันจะต้องทำตรงนี้ก่อนนะคะอ่ะ ลบ59เขียนไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายบวกเขียนไว้เหมือนเดิม40คูณ12ได้เท่าไหร่ได้480เนาะ480หารลบ6ก็จะได้ลบ80นะคะ ลบ28เขียนไว้เหมือนเดิมบวก17เขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้น ท่านจะใช้ไปขวาก็ได้นะคะหรือจะเอาทีมบวกรวมกันทีมลบรวมกันก็ได้นะคะ อันนี้เอาครูแบ่งทีมแล้วกันทีมลบมีอยู่3ตัวเลยนี่มีตัวนี้มีตัวนี้มีตัวนี้นะคะที่เป็นทีมลบ เอาพลังรวมกันจะได้เท่าไหร่เนาะอันนี้108 108มาเจอ59ก็จะเป็นลบ167นะคะทั้งหมดทีมลบมีแต้มทั้งหมด167แต้มนะคะส่วนทีมบวกมีแค่17แต้มเพราะฉะนั้นเห็นชัดๆเลยว่าทีมลบ มีแต้มเยอะกว่าอยู่ ทั้งหมด150แต้มนะคะก็เลยตอบลบ150นะคะ